ครับพี่น้องครับเฮาพอกับทีมนางเอกของเฮาครับ
จ้าสวัสดี
อยู่ใส่กระทายได้ปะเนี่ย
เอาค่ะว่าหันหายไปเด้อ
หลังจากที่บ่ได้ทายมา3 เดือนแล้วครับพี่น้อง
ฮะ
3 เดือน
ไปเห็นนี่ยังจู
โอ้ย
เดี๋ยวอีหยังก็ฮืออีหยังก็ฮือคอนเทนต์อีหยังก็ฮือ
นั่นนั่นนั่น
กูลืม
พระเอก
มาเบิ่ง แม่แม่กินข้าวครับ
โวยวาย พระเอกวัดศิวดลโวยวายเกิดอะไรขึ้น
เออได้ยังกินแม่
แจ่วบอง
พระเอก
เอ
ค่ะ
วัดศิวดลถึงกับโวยวายแล้วก็
อ ของแซ่บ
ตัวน้อยๆแล้วก็เครื่องหมายตกใจเกิดอะไร
แกง ปลากระแยงใส่ น้อยสม มา เห็นหมูเขาไทย
ตามมาตะบานผู้ได้นี่บ่กินแล้วจะเสียใจ
บอยเอ้ยเอามาใส่ กินอิ่มมากหันนี่ไหม
โอ้ยอย่าดันดิส่งมาถอดอะไรกันได้
โอ้ยดังมันบ่ได้เศร้า กินแล้วบ่
เอาไม่ใส่เธอ
กินแล้ว
กินโอ้
บาง
กินแต่เฮ็ดมากไหม
ยกินแล้วโอ้ยมันกินแล้ว
แม่อันนี้บ่
อดบ่ได้คือเก่า
พญา
ดี
ครับ
พญา
เออมาป้าช่วงเขากำลังสีตา
เออ
บ่ 3 เดือนติ
มหา อันเนี้ย
บ่
เฮ้ย
ใช่เลย
โอ้ยบ่ได้ 3 เดือนอยู่เด้
ว่ามันใหม่เหรอเด่น
ทั้งหน้าผากทั้งดังเว้ยเนาะ บ่ต้องรักตัวเองไว้ก่อน
มัน อดบ่ได้ไหม
เป็นยังไง
มันกับ เฮ็ดตาครับจมูกแม่แม่ครับ
เฮ็ดตากับดัง
อันนี้บ่แมนแท้ มันเก่า
แต่ว่าหน้ามันหวานขึ้นนะ
ฮะ
หน้ามันหวานขึ้นวันเก่า
ใครเก่าๆอยู่เนาะครับมันตกตาหูมันตกเลยตะกี้มันตกลงสิ
เดี๋ยวข่อยจะไปหาไม่เจ้าเบิ่งแล้วเสียงบ่แม่น
ไอ้เนี่ยอยู่
นี่ดิ
เดี๋ยวนี้เปิดเครื่องใหญ่เอ้ยตกบ่
ไปกันนี่ ปีนี้รับบทเฒ่าก็เลยบ่ไปเฮ็ดหยังจักอย่าง มันสิผสมบทบาท
<laughs>
เออเป็นการตลาดการวางแผนชีวิตได้
มันเป็นการตลาดเนาะ
รอบคอบ
อุ้ยมันบุหรี่
บ่ได้บุรีแต่หมายถึงว่า ดีผู้จักการลงทุนแบบคุ้มค่าดีก็ไปเขียนขีดเส้นนั่นใบหน้า
แต่ปานนั้นเดี๋ยวแต่ว่าช่วงแรกนี่คือ ไปเป็นเต้นโชว์สาวหวีใหญ่เด้
โอ้ยแรงอ่ะ
ก็คือแบบคนละสไตล์
เออ
เริ่มแบบแล้ว
กูเมา กูได้จัดเพลงให้กู
เพลงหยัง
สาววีไง
สาว
สาวี
บ่
หวี
เอากับบ่ใหญ่ดีเพิ่นกับบ่ยกให้เด้เพลงแต่ละเพลงเพิ่นเลือก
เออ
character ของคน
คาแรคเตอร์ใด
yes ต้องหวีใหญ่อีหลีเท่านั้น
ต้องหนาเราเล่าจังสิกะว่าแน่
บ่เล่า
ลาวอีหลี
โอ้เกี่ยวเด้อ
คันว่าเจ้าเล่าข่อยก็เล่า
เอามาเด้อพี่น้องเด้อกินมาคอเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อกินมาคอเด้อ
บอก
มาเด้อเด้อมาคอมาคอเพิ่นเด้อ
มาเด้อกินมาคอฟรี
เออ
มาคอฟรีมาคอเนาความเนี่ย
บักคอฟรี เออ
อีมือไปยับอีหยังมากอ่ะ
บายดากมากมันจะไปขี่มากเหมือน
มันเป็น กลมลึกกลมลึก
มันจังนัว
เมื่อคำสิบอกว่ามัน
มาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
บักคอครับพี่น้องครับบักคอ
ฉันง่วงว่ะผู้เอาแก้วเข้ามา เอาบอกคอมาว่างไว้นั่งขางเพื่อนได้กินอยู่
อีหลีมันเฝ้ากินข้าวเฝ้าสวบเอาสวบเอามันมานั่งกิน
แตะกอนมันอยู่ฝั่งทางหนุนเด้ ทางนั้นเด้มันก็นั่งหนีไปใช่ปะ
ไม่ล่วงไม่ล่วงประเดี๋ยวไก่เบิดไป
นั่น
สิฟงไปอยู่ทางคุณอีกนะ
บ่
เอาจริง
เพื่อมากินของพอเป็นมูเขาจะไม่ได้ว่า
แม่กินเบิร์ดจะว่าเครื่องนึงเราก็จะเห็นว่านอนเต็มอยู่นอนน้ำใบนอนน้ำมันนี่ นอนขาวๆนอนเอาสตอ
นอนอีหยัง
โอ้ยยังว่าโปรตีนสนะโปรตีนอะไร
นอนอย่างอื่นก็กินอยู่ได้อยู่แล้วก็นอนพักกินไม่เป็นไรกินไปไหนได้ มันจะไปเลียเม็ดเขียวได้เห็นป่ะ เป็นภาษา
แสดงว่าคนใช้ไวไฟเยอะ
น่ากินครับพี่น้องครับ
ภาษา
เนี่ย นี่มันเขาจะได้หาเปอร์เซ็นต์
สาว
ไม่ต้องห่วงกันพูดถึง
ตัวดี
ตัวดี
สองเครื่องมันเนี่ยมันผู้เดียวเครื่องละ8 กิก
มันเป็นสาม
หลุดจะละซ้อมเคียงทีเดียว
ให้ผู้อื่นท้ายเลยได้คลิปอ่ะท้ายกับแค่นี้อะไร เอาเขาไอ้อะไร ซุ่มมันสั่งถ้าจะมุกคุณการท้ายคลิปท้ายคลิปผมก็มาเบิ่งเนี่ยเดี๋ยวเขาท้ายมือแล้ว
แล้วก็ว่าอีผักเลย
เจ้าเลยอ่ะ
แม่ว่าบอกให้เรียนไปเวลามันจะเขาหอดปากได้แล้ว
ผลปลาหน่อไม้
ปิดของไปเราเรียนออกมา
อืด แยงบ่ครับนี่เฮ็ดนี่
แต่ที่ต้มไว้แล้ว
ก็บอก
มันน้ำมาให้ไหม
อืม
เอาไปจะกินกับเกี๊ยวเลย
ปลา
สัตว์ประเดี๋ยวความพักร้านจนว่าคือแบบ
ไปเบิ่งบรรยากาศ ทางหลังบ้านครับ Let's go สวัสดีครับสวัสดีครับผม ทีมงาน เออเห็นยังนี่
ภาษาภะคะวะโตโปรโมชั่น
ซุ่มครับซุ่มตอนนี้ซุ่มอยู่ยังมาบอกว่าเป็นหยัง
ยังจังบุญอ่ะ
ซุ่มทำคลิปอยู่
ผู้ใดเอาตุ๊กตามาตั้งไว้นี่ เอาจืด เออจริงได้ตัวนี้โอ้ สวัสดีครับผม กินข้าวน้ำซ้ำปลาแล้วบ่
แล้วครับ
กินบ่น้ำ ฮะ
ไอ้กินแล้วบ่
กินแล้ว กินแล้วจังมาซ่อม น้องเงาะน้อย
สวัสดีพี่น้องครับ
สัมผัสอะไร สัมผัสอะไรเนี่ย
เอาแม่
บ่สบายเด้อไอ้ได้คลิปตัวเดียวตัวมาสัมผัสอะไรเด้อ เออ
นี่ไปเฮ็ดมาแล้วบ่
ฮะ ท่านเด็กฮะ
พี่บอกกันด้วย
บอกท่านเด็กโอ้ยเปิดบัญชีอ่ะยังหาอยู่ไปเปิดอยู่คนนี้ เดี๋ยวขอไปล้างเวทีกัน โอ้มันยังเนี่ย
งงตีเหลี่ยม
เออซีรีส์ของอะไร เออ ให้ไปเล่นน้ำไม่เด้อรอบหน้าเด้อ
จากอีหยังต้องมีเล่น มองหนาเด้อ
ยายมานี่ดูเย้
เดี๋ยวไปเอาของก่อน
ไปพี่น้องเราไปเบื้องหลังเวทีกันข้าวกันปะ ใกล้แล้วครับพี่น้องครับใกล้ฮอดมือแล้วครับวันที่31นี้ครับมาให้กำลังใจสาวน้อยลำเพลินโชว์กันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ สาวน้อย2ครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับใกล้สิเปิดวงแล้วเมื่อคืนเพิ่นกะ พากันซ้อมสอดแจ้งบ่ดีพี่น้อง ซ้อมจริงครับ บรรยากาศกำลังเตรียม ไปเตรียมหยัง เอ้ยแม่นุ่ยสวัสดีครับ บรรยากาศครับ สวัสดีครับ
7288กรุณาขยับรถด้วยค่ะ
โอ้ กำลังเตรียมครับเตรียมความพร้อมครับพี่น้องครับใกล้แล้วเด้อ กำลังเตรียมความพร้อมครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย รักนะเตง <laughs> บรรยากาศครับนะครับพี่น้องกำลังเตรียมความพร้อมขึ้นกะพากันซ้อมจนสอดแจงครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้สักนิดเล็กกันแล้วกันครับขอบคุณครับ